นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงสิงห์ชุมพลนอนุวัฒน์ยิม ฝ่ายน้ำเงินทัพหน้าสอเปรมบุตรนะครับหรือว่าสีเสื้อเดิมก็คือยุทธการมวยไทยคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับฝ่ายแดงหนึ่งร้อยหนึ่งส่วนฝ่ายน้ำเงินหนึ่งร้อยสองปอนด์ เดินเดินเข้าไปครับเปิดเกมครับฝ่ายแดงเจ้าสิงห์ชุมพลแต่ว่าทับหน้าซ้ายซ้ายมานี่ครับหาต้องเก็บกันซ้ายก่อนครับตอนนี้ อือหือยัดเข้าไปครับคนละเข่าโอ้โหอ่ะตอนนี้ เด้ง มาอาจารย์ปรีชาสาวิกันมาดึงบอกมันติดเชือกไปไอ้หนูออกมาก่อน
มีจังหวะขวางจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงสวยๆนะครับทับหน้าสิงห์ชุมพลต้องเดินเบียดให้ติดนะครับอัดฉีดนี่เยอะด้วยนะครับเอาเริ่มจะเบียดจะปล้ำได้เสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่อง แต่พอเบียดเข้าไปปล้ำไม่ได้นี่ทับหน้าเขามีจังหวะกดแขน ดักแทงวงนอกนี่ซ้ายจัดจ้านอยู่แล้วนะครับทับหน้าต้องชนนะครับต้องเดินให้ต้องเดินให้เร็วนะครับสิงห์ชุมพล
อ่ะตั้งป้อมครับดักแทงเข่าซ้ายขึ้นคอได้ไหมมามีแทงเข่าโต้ด้วยอ่าติดตัวติดตัวติดตัวยกยกไม่ยกแหมดันเข้าเชือกครับทับหน้า
ต้องเดินนะครับต้องเบียดต้องชนทับหน้าโอ้โหดูวันนี้นี่ถือว่ามาวางแผนมาดีนะครับในนี่มีลูกขวางแล้วก็ขวางอยู่เลยครับ
นี่แหละครับพยายามจะแก้มวยเข่าด้วยการขวางหน้าครับทับหน้า อ่าสิงห์ชุมพลจับได้สวยก็ต้องตีให้เจ็บด้วยครับ อ่า เข้าถึงตัวไม่ถึงตัวครับสิงห์ชุมพลแหมโดนซ้ายไปก่อนครับโอ้ทับหน้าวันนี้ <laughs> แหมกมาครบเครื่องเลยครับอ่าเขี่ยล่างอีกโอ้และวงในนี่เลยครับเป็นการแก้มวยเข่าครับแกขวางแกป้ายนี่ทำให้สิงห์ชุมพลนี่ โอ้คอพับคออ่อนไปเหมือนกันครับ
อ่ะโอ้ยดูครับมาชิงยัดซ้ายแล้วปลายขวาง มาสิงห์ชุมพล มาจะชวนมาเล่นในก็ โอ้โหดูครับมาวันนี้เจ้าทับหน้าอือหือเขาบอกมาลูกไม้หล่นใต้ต้นเลยครับมาคุณพ่อว่าเก่งแล้วดูคุณลูกครับตอนนี้แต่ว่าสิงห์ชุมพลตอนนี้ดับเครื่องชนแล้วครับ
ยาฉีดก็ขยับมาเป็นแสนกว่าบาทแล้วนะครับพยายามจะให้เดินเบียดเดินต่อย นักมวยก็ไม่ท้ออยู่แล้วนะครับยังสู้อยู่นะครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมาดูจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมการยืนมวยของทัพหน้าอาวุธมวยถือว่าจุกจิกแล้วก็ครบเครื่องด้วยนะครับไฟนี้ถือว่ามีการแก้เกมมาดีโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่โอ้โหออกเนียนตาจริงๆครับ เอาละครับยังไม่ท้อนะครับเวลาก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับให้กับสิงห์ชุมพลก็พยายามจะเบียดเข้าไปก็โดนล็อกเอาไว้อีกครับ
วันนี้ชกมวยเขี้ยวมากเลยครับทางด้านทับหน้า มีฉากซ้ายฉากขวาเข้าในนี่แกกดแขนไว้เลยครับชกยากอะครับ รูปร่างดีด้วยครับสิงห์ชุมพล ใจมันสู้โอ้โหดูครับมาเจอดักแทงแล้วก็มีหมัดตามเข้าไปอีกครับ โอ้เหนือชั้นเลยครับวันนี้ทับหน้าสอเปรมบุตร อ่ะดูอาการมวยก็ โดนไปพอสมควรก็ทำท่าจะ ยอมไปเหมือนกันนะครับสิงห์ชุมพล โอ้ทัพหน้านี่ วันนี้นี่ถือว่าดีมากๆเลยครับ ฟอร์มหลังๆนี่ล่าสุดชนะเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ที่รังสิตนะครับ
การปีชาสาวิจันทร์ครับรับใบที่สามแล้วก็มาทางมุมน้ำเงินครับมาคู่แฝดครับทัพหน้าสอเปรมบุตร นี่ลูกชายคนเก่งของพี่ยุทธการเพชรปตอวันนี้คว้าชัยไปครับโอ้โหอย่างหล่อเลยทัพหน้าสอเปรมบุตร